นี่ดูผ่านกระจกดีกว่าลูกปลอดภัย เอ้ยมันมาแล้วของพี่เมย์มาแล้วมาแล้วกระดึบมาแล้วค่ะ
Tewnew Channel
ออมแอมมันคืออะไร
อีกัวน่า
เหรออีน่ากลัวอยู่ไหนคะเห็นแต่อีกัวน่าอีน่ากลัวอยู่ไหน
น่ากลัวอยู่นู่น
อีน่ากลัวอยู่ไหนลูก
ฮะฮะ
อันนี้ดูอะไรฮะ
เห็นไหม
ตะกอนเหรอ
อีกัวน่าเอ้ย
ตะกอดไอ้ยาย
อีกัวน่า
กูน่า
เหมือนเหมือนมังกรคอนโดเลยนะ
นู่นนี่นู่นอีกคนนะ
ไหน
สองตัว
อ้าวมีสองตัว
นิ้วอันนี้สี
นี่อย่าง
อันนี้สีสวยนิ้ว
ดูจีช่วย
จีจ่วยละไปไปดูอีกครับ
ไม่ได้
ได้ได้เลยดีๆระวังลื่นล้มไหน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 
มันหมดแล้วพี่จอย
ใช่อุ้ยนู่นอยู่นู่นอย่าเอามือเข้าไปนะเลอะตัวใหญ่มากมันอยู่นู่นค่ะใช่
มันมันมีอะไร
ยุงเข้าไปเหรอ
มีหางอ่ะตรงนี้ดูในกระจกก็ได้นี่นะนี่ดูตรงนี้ไปค่ะพี่เมย์เนี่ยนี่อีกัวน่าค่ะเห็นไหมเห็นไหมลูกหืมนี่ไงอุ้ยมันยื่นคอหานิวแล้วอะใช่ไหมลูกมันยื่นคอหานิวกับพี่เมย์แล้วเอ้ยมันหันหน้ามามองหันหน้ามามองแล้วอะ
นี่ก็อีกคนนะนี่ก็อีกคนนะ
ไหนไหนอีกัวน่าอ๋อมีสองตัวอุ้ยมันมองอนิวอะใช่ไหมครับใช่ไหมคะพี่เมย์
มีสองตัว ทำไม ตัวมันกัน
ใช่ใช่ใช่มองพี่เมย์ด้วยมองอนิวด้วยใช่ไหม
วิวิไก่
ฮัลโหลอีกัวน่าสวัสดีครับอีกัวน่าไหนมาดูสิ
มันมีไข่ไหมอ่ะ
ไหน
มันไข่มันมีไข่ไหม
อีกัวน่าเหรอคะมีค่ะใช่แต่ตอนนี้ยังไม่เห็น
จริงป่ะ
ใช่เห็นไหมคะอันนี้เอามาดูนี่เนี่ยมันมองมองตังเมแล้วอะ
อุ้ยอุ้ยมันมันนันหัวได้อ่ะ
ใช่ค่ะมันหันหัวไปมาครับเห็นไหม
มันมันไปได้ไหม
มันไปได้ตอนนี้มันไม่ไปมันมองพี่เมย์อยู่ค่ะ
อันนี้มันกิ้งก่า
พี่เมย์มาทางอันนี้มาทางนี้ครับ
มัน
มาดูผ่านกระจกลูกนิ้วระวังมันกัดนิ้วนะมองนี้ครับ
แม่มันมีนี่ด้วย
มันจะกัดเสื้อหนูมานี่มานี่อย่าไปใกล้นะ
แม่กลัวมันปีนต้นไม้เหรอ
อย่าไปใกล้นะครับนี่ดูผ่านกระจกดีกว่าลูกปลอดภัยเอ้ยมันมาแล้วของพี่เมย์มาแล้วมาแล้วกระดึบมาแล้วค่ะกระดึบมาแล้วกระดึบมาแล้วกระดึบมาแล้วอันนี้กระดึบมาแล้ว
อันนี้ยังไม่ไม่กระดึบมา
นี่นี่เออตัวนั้นไม่กระดึบกระดึบแต่ตัวนี้
กระดึบอันนี้มันกระดึบได้
ใช่
โอ้มันมันไก่ปีนต้นไม้ได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะนี่
นี่นี่มันมันบินดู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 
ใช่เอา bye bye อีกัวน่าก่อนไปแล้วค่ะ bye bye อีกัวน่าก่อน
ปีหน่อยนะ
bye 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 ค่ะมาทางนี้ค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ และ subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ